สวัสดีครับ เจอกับต้อมเบ็คแฮมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในสวนทุเรียนนะครับผมอ่าวันนี้ทุเรียนจังหวัดชุมพรครับกำลังออกดอกเลยนะครับ วันนี้ต้อมเบ็คแฮมนะครับเกษตรทุเรียนต้อมเบ็คแฮมก็อยู่ในสวนเลยนะครับ วันนี้อ่ามาดูแลสวนให้กับอ่าคุณดำนะครับ ที่อ่าเจ้าของสวนเนี่ยอยู่นครศรีธรรมราชนะครับ แต่ว่าอ่า สวนอยู่ที่ตำบลเขาค่ายนะครับ อ่าอยู่จังหวัดชุมพรนะครับ อ่าก็เนี่ยอยู่ในเขตที่อ่าเป็นเขานะครับ แถวนี้นะครับแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าเขาทะลุเขาค่ายนะครับ ที่มีชื่อเสียงเรื่องการมองเห็นของเขาทะลุนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงทุเรียนออกดอกครับของจังหวัดชุมพรนะครับ วันนี้ก็ ผลิตภัณฑ์ที่ เราใช้กันช่วงดอกนะครับ ในช่วงนี้ที่อากาศแปรปรวนนะครับ ในการดึงดอกครับ ชุดนี้นะครับที่เราใช้ในการดึงดอกนะครับ แล้วก็สร้างเกสรผู้ให้สมบูรณ์นะพัฒนาดอกให้สมบูรณ์นะครับ โดยการใช้ เซตนี้นะครับ เพื่อการดูแลนะครับ ก็สิ่งสำคัญก็คือเอาง่ายๆนะทำไมต้องเป็นแคลเซียมโบรอนอ่าตัวนี้นะครับ เอาเลยเอาหลักๆเลยนะครับ เพราะว่าแคลเซียมโบรอนเนี่ยอ่าเขาช่วยเรื่องเพิ่มความแข็งแรงให้กับผนังเซลล์นะครับ อ่าแล้วก็ลดการหลุดร่วงของดอกการบำรุงดอกนะครับทำไมต้องแคลเซียมทำไมต้องมีโบรอน เพราะโบรอนเป็นตัวเคลื่อนย้ายอาหารเข้าสู่ท้องกิ่งเข้าสู่ดอกนะครับ เป็นตัวเคลื่อนย้ายนะครับ เลยต้องมีแคลเซียมโบรอนหนึ่งต่อสิบนะฮะอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ที่จะดูแลเรื่องดอกนะครับ ก็ไม่มากเกินไปนะครับ และทำไมต้องมี ซิงค์นะครับ ซิงค์ของเราก็คือช่วยเรื่องการกระจายดอกนะครับอ่าแล้วก็อ่าทำให้ตาดอกเพิ่มขึ้นนะครับ ในการที่ผลิตดอกแล้วก็ทำให้เกสรผู้เนี่ยสมบูรณ์นะครับ ซิงค์ซิงค์ของเรานะครับอะมิโนซิงค์นะครับที่ที่ที่เราเห็นนะก็คือ ช่วยหลายด้านนะครับของของของทุเรียนนะครับที่ เรา ใช้แล้วก็เกิดประโยชน์นะครับ ตั้งแต่การ ลดความเครียดกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ตัวนี้ครับช่วยลดความเครียดกับสิ่งแวดล้อมต่างๆ สังกะสีนะครับ ป้องกันโรค ใบแก้วนะครับที่ที่ขาดพวกสังกะสีก็จะเป็นใบแก้วนะครับ ผมก็ ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ ช่วยเรื่องที่ พัฒนาเรื่องเกสรดอกผู้ที่สมบูรณ์นะครับ ที่จะทำให้ดอกทุเรียนออกมาสมบูรณ์ทั้งเกสรผู้และเกสร เมียนะครับ แล้วก็ ช่วยเรื่องอุณหภูมิความร้อนสูงนะครับ ก็สามารถอาอากาศมันแกว่งร้อนหนาวก็ใช้ซิงค์เนี่ยทำให้ดอกเนี่ยมีความแข็งแรงครับ ดอกไม่จะไม่ค่อยแห้งนะครับอ่าครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ส่งเสริมตั้งแต่การพัฒนาของผลนะครับ คือการสุกเสมอกัน แล้วก็ เขาเรียกว่าการการเกิดเมล็ดโอ้แสดงว่าซิงค์นะครับซิงค์กับแคลเซียมเนี่ยใช้ได้ เกือบทุกช่วง ก่อนอ่าเขาเรียกว่าตั้งแต่ช่วงออกดอกจนถึง อ่าลูกประมาณสองกิโลครับ จนว่าเต็มร่างแล้วค่อยหยุดใช้ก็ได้ครับเต็มร่างแล้วค่อยหยุดใช้นะครับก็มีสี่สิบแปดนะครับอ่าถ้าแปลงไหนที่อ่า ยังไม่ได้ใช้ไปยี่สิบสี่เยอะเราต้องใช้สี่สิบแปดบำรุงไปด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตัว สี่ แล้วก็สิบแปด สิบแปดนะครับในการดูแล พืชนะครับเพื่อ ทำให้พืชเนี่ยออกดอกนะครับ คล้ายๆว่ามีจะมีพวกฟอสฟอรัสนะครับโพแทสเซียมนะครับความเสมอกันก็สิบแปด สิบแปดตัวหลังครับที่ทำให้พืชเนี่ย มีความสมดุลในการออกดอกไนโตรเจนน้อยครับสี่ครับไม่เยอะนะครับสามตัวนี้ในการที่ทำให้พืชเนี่ยขยับตัวนะครับในการที่ออกดอกนะครับวันนี้ก็ มีคำถามมามากมายนะครับว่าช่วงนี้เราช่วงดอกนี่เราต้องใช้ยาเคมี แบบไหนบ้างครับร่วมกับผลิตภัณฑ์ เอ็ม วี นะครับสิ่งสำคัญก็อยากให้มองเรื่องยาที่เป็น เอส ซี นะคือยาเย็นนะครับ เอส ซี แล้วก็เป็นเนื้อครีมหรือยา เอส แอล นะครับฉีดผ่าดอกนะครับช่วงนี้ให้เน้นเป็นตัวยาเย็นก่อนนะครับก็ เอส ซี เอส แอล นะครับเพื่อลด ลดการรัด ของดอกนะครับยิ่งช่วงหางแย้ให้พยายามไม่ใช้ เอส ซี นะครับกับ เอส แอล นะครับ อ่า อี ซี เราใช้ได้เราต้องรู้ว่าเป็นน้ำมันผสมจากน้ำมันอะไรนะครับน้ำมันละหุ่งน้ำมันอ่าที่อ่ามันไม่มีความร้อนนะครับยาที่อ่าช่วยใช้ในช่วงนั้นก็จะอ่าเป็นอาจจะเป็นพิริมีฟอร์ดนะครับที่ใช้ได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวน้ำมันละหุ่งนะครับแล้วก็ฉีดพวกเพี้ยแป้งได้นะครับยาผงก็ใช้ได้นะครับช่วงดอกก็คือไทอะมีท็อกเซมนะครับพวกอีมาผงอ่าบูโพเพซินแบบผงครับหรือว่าอาจจะเป็นยาลงยาไรแดงก็ใช้ได้นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับยกเว้นตัวที่ อี ซี อ่าพวกอ่าไซเปอร์สามสิบห้าเงี้ยครับหรือว่าเป็นพวกคลอไพที่เป็นมีเป็นยาที่ อี ซี สูงนะสี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกนี้ก็จะยังยังใช้ไม่ได้เราไปใช้ช่วงลูกโตนะครับ ซึ่งมันจะมีผลถ้าใช้ในช่วงเล็กลูกอ่อนก็มีผลกับหนามตั้งแต่เล็กนะครับถ้าเกิดว่าหนามแข็งแรงแล้วก็สามารถใช้ได้นะครับก็ป้องกันหนอนได้เป็นยานก ยาสัมผัสยาดูดซึมยาระเหยเดี๋ยวนี้ยามันมีเยอะนะครับวันนี้ก็ มาให้เกิดความรู้เรื่องยาในการใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ เอ็ม วี นะครับก็จะมีเอฟซ่าเป็นตัวเบิกทางอยู่แล้วครับในการปรับสภาพน้ำปรับ พี เอช แล้วก็นำพายาต่างๆเพื่อให้ได้เห็นผลนะครับวันนี้เรามาดูดอกทุเรียนกันในสวนนะครับทุเรียนที่ที่นี่นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม มาดูกันเลยนะครับวันนี้เรามาดูดอกทุเรียน ต้นเล็กก่อนต้นใหญ่มันสูงมองไม่ค่อยเห็นนะครับวันนี้ก็มาดูต้นเล็กที่ออกก่อนนะครับ ตอนนี้ทุเรียนบนเขาค่ายครับดอกรุ่นนี้นะครับอ่าดอกจะกลายเป็นมะเขือพวงนะครับก็ ข้อดอกสมบูรณ์อ้วนยาวนะครับก็เราใช้อะมิโนซิงค์ใช้แคลเซียมมาตลอดนะครับในการดูแลนะครับตั้งแต่การออกดอกนะครับช่วงนี้ควรให้น้ำอย่างน้อยอ่า ยี่สิบห้า นาทีขึ้นไปแล้วนะครับช่วงนี้เริ่มให้น้ำได้แล้วนะครับการขยาย ส่งเสริมเรื่องการสร้างเกสรเริ่มเริ่มสร้างเกสรเริ่มสร้าง เขาเรียกว่าเริ่มสร้างความสมบูรณ์ให้กับเกสรผู้เกสรเมียนะครับเริ่มให้น้ำขยับน้ำได้แล้วอย่างนี้นะครับอาจจะมีดอกที่แห้งบ้างแห้งบ้างอยู่นะครับในช่วงแรกนะครับจะมีดอกแห้งอยู่บ้างนะครับในดอกชุดแรกนะครับก็ตอนนี้ก็คือเขาพ้นมาแล้วพ้นขีดอันตรายมาแล้วนะครับก็จะต้องระวังเรื่องหนอนเลื้อยนะครับ พวกไอ้พวกนี้ต่างๆครับที่เราจะต้องระวังกันต่อนะครับนี่เป็นทุเรียนเล็กนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูทุเรียนใหญ่กันต่อนะครับอยู่ฝั่งฝั่งนู้นนะครับอ่า ไม่มาถ่ายทำในสวนนะครับมาคนเดียวถ่ายทำคนเดียวนะครับก็ สนุกสนานครับที่เรามาเที่ยวกันก็ วันนี้ก็ดีใจครับที่ชาวสวนไว้ใจต้อมเบ็คแฮมครับในในการที่ว่ามาดูแลทุเรียนในสวนนะครับก็ นี่เป็นต้นต้นต้นโตนะครับต้นใหญ่แล้วก็เริ่มออกตั้งแต่กิ่งเล็กลงไปเลยก็มีดอกแล้วนะครับ ตั้งแต่นี้ไปนะครับ ดอกออกมาประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้นะครับ ต้นใหญ่นะครับทุเรียนนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบ สามสิบปีก็มีครับ ดอกครับประมาณนี้ครับอ่าอันนี้เราถ่ายกันช่วงเย็นแล้วครับมาทำถ่ายทำกันช่วงเย็นแล้วครับดอกสมบูรณ์ครับดอกขาวสวยครับ ก็บนบนบนต้นเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นชัดเพราะว่าดอกมันยังเล็กน้อยอยู่นะ ใบพอดีสมบูรณ์หมด อ่าเพี้ยหอยไม่มีครับที่นี่ผมจัดยา แนวทางเกษตรทุเรียนต้อมเบ็คแฮมนะครับก็เพี้ยหอยก็บางเบาไปแล้วก็ น้อยเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ยาแพงเลยนะครับแต่เราต้องสลับกลุ่มยาให้ถูกต้องนะครับอ่าใบก็สะอาดนะครับบรรยากาศดีนะครับในสวนทุเรียนนะครับ แต่ละต้นก็ ออกดอกกันดีแล้วครับวันนี้จะขยายให้ดูหน่อยนึงต้นมันสูงมันดูไม่ค่อยเห็นนะครับก็จะขยายดูว่ามันมันดอกออกประมาณไหนครับเดี๋ยวดูปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับเห็นอ่าเห็นแล้วนะครับ วันนี้ต้อมเบ็คแฮมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ต้อมเบ็คแฮมนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน นะครับในในช่วงดอกทุเรียนช่วงต่อไปนะครับ อ่า ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ